อ้วนอ้วนคอนโดล้มอ้วนตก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 อ้วนตกตก อ้วนอ้วนตก <laughs> อ้วน ล้มล้ม ล้มล้ม อ้วนลง ลงมาลูก ลงมาเดี๋ยวล้มลูก ลงมา แล้วเดี๋ยวคอนโดมันล้มเนี่ยมันนิดเดียวเองลูกหนูขึ้นไม่ได้แล้ว หนูดูสิ ตัวหนูมันล้นแล้วลูก ตัวหนูมันล้นแล้ว หนูเห็นไหมว่าตัวหนูมันล้นคอนโดแล้วเนี่ยเนี่ยดูที่มันได้ที่ไหนน่ะมันอยู่ได้ที่ไหนลูกเนี่ยมันล้นแล้วเนี่ยอ่ะ นี่ ตัวหนูล้นคอนโดแล้วลูก ลง อ้วนเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกลงมา เร็ว เร็วเร็วลงมา อ๋อตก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  ตก อ้าวไปลงไปลงอีก ลง ลงมา อ่ะ อ่ะ อ่ะอะไรกันอ่ะเอาอะไรกัน อะไรกันอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาสิ <laughs> ตกเลยตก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  ไอ้อ้วน แม่บอกมันจะตกลงมา คอนโดมันเสามันจะหักแล้วลูก โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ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  ลงมาเหอะ เฮ้ลงเหอะลูกลงมาเร็ว เร็วลงมาเร็ว เร็ว ตามใจ สวัสดีค่ะ สาวน้อยก็อีกหนึ่งนะคะ หนูก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่ว่า หนูล้นคอนโดแล้วค่ะลูก จิจ๋า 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 หนูล้นคอนโดแล้วนะคะลูก โอ้หนูยังดีเนาะมีเนื้อที่ ลูกไม่มีเลย โอ้ยดูตัวอะไร ตัวอะไร แต่ละตัว